มาเวิง
เสียงหน่อย
ได้กินแล้วจะต้องทึง
เฮ้ย
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม
เสียงมา
ราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องอีเดียอาลูกขับปลาน้องจ่าพี่จ่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ โยกค่ะ
เฮ้ย
ยิ้มรอ
อ้าว ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อี แก้ว ปิงกาย ขายดิบขายดี ถึงและจอดตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่ทำไมยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวนี้ช่วยหนูสิช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ เซิร์ฟค่ะ โยกไอ้กี้โยก อีแก้ว ปิงกาย ขายดิบขายดี ถึงและช็อตตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่ทำไมยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวนี้ช่วยซื้อบางทีช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ ไปจ้ะ โอ้ยเหนื่อย ขอบคุณค่ะ อีกี้กูกินด้วย ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนอีกแล้วคืนนี้ องค์ราชธิดา สุภสิทธิ์ อยากใช้ ชีวิตเป็นหญิง คงสวยสดใส ไปทุกสิ่ง สำอ้อยอ้อยอิงศาสตร์ สัญญกรรมเมื่อไหร่ จะทำให้โลดแล่นจะไปประกวดมิสแกรนด์ชัยนาท
จะโว้ยเอ็มร้อยมาส่งมา
สนุกไหม
แม่งเดี๋ยววิ่งรอบวัดละคืนนี้กู
เออ สนุกไหมล่ะแอนจี้
สนุกมากค่ะขอบคุณคุณพีคมากๆนะคะ
อ้าวหนูรางวัลใครหน้าเวที
ไปรับไปรับรางวัลกันไป
เอาแองจี้เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ สำหรับในรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
มอบให้
โอ้มาลูกมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
มา
ถ่ายรูปกับเขาได้ค่ะ
ครับ ไหน
อ่า
เนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณนิดนึงครับน้อง นี่คือความรักนะครับมอบให้กับ
ครับ
พระเอกน้องเอสนะครับดาวตลกน้องบาสนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องชาว
ดำดงตัวน้อย
ระดง อาหนูริมนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับขอบคุณ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะคนด้านหน้ายิ้มด้วยนะคะด้านหลังชูสองนิ้วนะคะพร้อมกันนะคะทั้งวัดเลยค่ะชูมือได้ค่ะ
ขอบคุณ
อายิ้มนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณดำดงตัวน้อยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
หนูเป็นดำดิ่งค่ะ
อ๋อคู่แข่งกับดำดงหนูดำดิ่งขอบคุณนะคะถ่ายรูปถ่ายรูปแองจี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่ตรงนี้อีกสองคนนี่เห็นไหมนี่
โอ้โห
เอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มามาครับ ขอบคุณครับ มา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้ครับมา ขอบคุณครับ
ติดเข็มกัดระวังหัวนมด้วยนะพี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแองจี้ไปรับตังค์ทางนี้สิ
ขอบคุณนะคะ
ไปเลยตรงนี้เร็วๆครับ
ขอบคุณเอาน้องเอสนั่งนี้ด้วยหนู ขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง นี่คือความรักนะครับพี่น้องชาวอำเภอมโนรม
ครับ
พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทนะครับ ที่มีให้กับศิลปินในทีมงานของ
ขอบคุณนะคะ
ศรรามน้ำเพชร
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระเอกศรรามเอกน้ำเพชรและศิลปินในทีมงานของเรานะครับ
ได้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมงานของเราก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณเจ้าภาพในคืนวันนี้นะครับคุณมนพอินโพและก็ผู้ช่วยเหมือนเจิดอินโพโอ้โห
นี่พักนี้ลิเกได้แต่ของแปลกๆทั้งนั้นเนอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อะไรนะคะ ให้ลงไป มันจะน่าเกลียดนะคุณพี่ลิเกลงไปมันดูไม่ดีเพราะว่าคนดูเขานั่งอยู่เต็มปกติลงไม่ได้นะคุณพี่จริงๆจริงๆลงไม่ได้นะคะหนูขอโทษนะหนูลงไม่ได้จริงๆแป๊บนึงแป๊บนึง
จีจี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโทษนะคะ
เอาน้องเอสรับรางวัลด้วยหนูนะ
สักครู่นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูป
เออ
น้องเอสน้องเอส
โอ้โห
ขา
รับรางวัลด้วยขอโทษนะคะ
โอ้ยบาสบาสบาสฝากฝากหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยฮะอ่ะ
ขอโทษนะคุณพี่ ขอโทษนะคะ
ฉันจะต้องลงไปด้วยเหรอเจ้ เขารอเอามามาเอาไปมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะขอบคุณนะคะ
ให้เยอะเขาให้เยอะไอ้หนูให้เยอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอโทษทีนะตดแตก ขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแป๊บนึงนะคะขอเวลาสักครู่หนึ่ง แล้วกูจะขึ้นทางไหนได้เนี่ย ตรงนี้นะคะขอประทานอภัยนะคะอาจจะแต่งตัวไม่สุภาพขอโทษนะคะ
ขอบคุณ
คุณพี่อย่าแอบถ่ายที่มันดูไม่ดีค่ะ อายเขาค่ะนึงนะคะ ก่อนนะ คะ โอ๊ยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรหนูทำงานค่ะหนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ขายดิ้งนะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จี้ ไฟจะดูดสตาร์ แองจี้ไปรับตังค์ก่อนเลย
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
เดี๋ยวรอ
ขอบคุณค่ะโอ้วันนี้พลุงพลังไปหมดกู อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณท่านโน้ตด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มอบกับเพลงน้องเอสของเรานะครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
แป๊บนึงนะคะ
ครับ แองจี้
มา
เอ็มร้อยไปแล้วผสมน้ำส้มหน่อยไหม
ฝ่าบาท
มาแล้ว
แหม นานๆเลยจะมาแถบนี้ทันทีเนี่ยคนน่ารักทั้งนั้นเลยแฟนคลับเอาของมาให้เต็มเลย
เนี่ยไปเปิดร้านของชำรวยตายเลยเนี่ย
ไอเห็นแล้วหมันไส้ โอ้โห นี่
นี่ทำไม
พกพกไส้อั่วมากินด้วยเหรอ อะไรอ่ะ
นี่แล้วฟีดอยู่ด้วยยังไม่ได้อุ่น ไส้อั่ว
ตั้ง
เออ
เข้าใจ
นี่ฝ่าบาทหมด
แล้วไม่รีบปิดไม่รีบดึงนี่มึงคิดว่ามึงรำไทเก๊กอยู่เหรอช้าขนาดนั้นนะ ฮะ
มันพลุงพลังอยู่
ไม่ต้องเข้าไปเราฝ่าบาทรบกวนเขา
ทำไมอ่ะ
ลุงจ่อยกับลุงพลก็คุยกันอยู่
ชนพ่อมึงสิ
นับวันยิ่งแต่งตัวเหมือนป้าต้อขึ้นทุกทีแล้วมึงอะ
ศรราม
ใช่ที่ไหนล่ะไปครับ
ศรราม
เฮ้ยเขาเรียกไปไหนอ่ะ
ไม่รู้หัวหน้า
รับรางวัลรับรางวัล
ไปก่อน
เขาให้ถ่ายรูป
เดี๋ยว
อ๋อถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ได้ได้
เนี่ยเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจอง วี ไอ พี เลยนะเนี่ยคนนี้
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยกันหนาวอะไร
โอ๊ย
วันนี้ไม่ตีถากแล้วเธอ
อืมและแยกไม่ออกเลยคนไหนศรรามมันไหนแต่คนนั้น แหมหลอกกู
รูปร่างสูสีก็น่าดู
เห็นไหมล่ะยืนโพสเป็นมาริโอเลย
อย่าไปว่าเขา
นี่มาคุยกับกูนี่
ฉันรู้จักกับเขาดี
ใครอ่ะ
เขาเป็นผัวไอ้พร
ไม่ใช่ช่างกิจ นี่มาคุยกูนี่มานี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปเลย ให้เปียก
นี่
ไปตรงนู้นเลยไปไป
ตากลมมันโลกมะนาวแก้มขาวมันดังแฝดอย่ายิ้มดิเส้นผมมันดังเส้นมีละหุ่นก็สวยดีเหมือนขนมปังปอน จมูกมันลูกชมพูใบหูเหมือนทอดมันร้อนดูปากเหมือนกระจับอ่อนๆฟันเลียงสลอน มันเล็บตีนกู
อยากคายมึงอ่ะ
น้องแบงค์รับรางวัล
สวยจังเลย
ชอบทำกู
ด้วยครับขอบคุณนะครับ
ตั้งแต่ไปครอบฟันมาเนี่ยหน้าเปลี่ยนสวยขึ้นเยอะเลย
สวยปะล่ะไม่ได้หรอกคนเราเกิดมาทั้งทีก็ต้องจะหยุดสวย
จมูก จมูกก็โด่ง
นี่ไปรับรางวัลก่อนไปเนี่ยเห็นไหม
เอาแป๊บนึงเอาตังค์ก่อนอย่ามาคุยกับกู
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณพี่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยได้เป็นสายสะพายเลยขอบคุณค่ะ
อืมขอให้รวยๆนะคะ
ครับพี่
ให้เฮงๆรวยๆนะคะอ๋อได้ค่ะถ่ายรูปเลย
ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดซะว่ามาให้อาหารหมาพี่ ครับร่างคล้ายอย่างมึงอะ
นะฮะ
ขอบคุณครับ
ว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ขอถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อ่ะคุณพี่ยิ้มนะคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
เขาถ่ายมึงด้วย ซื่อจริงๆอ่ะ มึงก็หัน อ่ะ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเออตรงหน้าวิหารยิ้มกว้างๆค่ะมองไม่เห็น
ครับขอบคุณครับ ไม่เห็น มึงก็ถ่ายไม่ถึงหรอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ พี่เกดนะฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ